I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, and you go up when I go down. You see clear when I go blind. And oh, I hope you always be around. The show is over now. You finally know it's you and you only.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
So hard trying to show it. Give you my all. Promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาพี่ต้อมกับพี่ปาไปไปคืนรถก่อนนะคะ ก็ก่อนอื่นจะต้องเอารถไปเติมน้ำมันให้เต็มก่อนไปคืนเขานะคะ เดี๋ยวนำทางไปปั๊มน้ำมันก่อนเลย
you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up
มา ถึงที่คืนรถแล้วนะคะ
when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around.
แบบกลับมาบ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันต่อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปลากับพี่ต้อมกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะ มีแต่ไป <laughs> ทำงานทำงานทำงาน แต่วันนี้ดันฝนตกอีก นอลูกนอไลล่าอยู่เฉยๆในลูก นี่คือแบบรอน้องเลทำหมันนะถึงจะให้มาอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ช่วงนี้เราก็อยู่กับน้องเลข้างล่างไปก่อน เป็นเพื่อนเขาไปก่อน โอเคเราก็เดินทางไปซื้อของกันต่อค่ะ เริ่มจากร้านขายยาแถวบ้านก่อนเลยนะคะ
ไอ้น้ำน้ำ
ตั้งแต่วันก่อนนะคะ ที่แบบซื้อครีมไปให้เลโออะ รู้สึกเอ้ยชอบยี่ห้อนี้ขึ้นมาทันที ใช้ดีนะคะ หน้าเลโอลีนาริคุก็ใช้กัน อันนี้ก็ชอบดูด้วยความน่ารักนะคะ สำหรับแบบกันสิวค่ะ อันนี้รู้สึกดูน่าสนใจนะคะเนี่ย แปะตอนนอนเพิ่มความชุ่มชื้น ตรงแบบที่เป็นรอยง่ายๆอะ เพราะรู้สึกว่าเราจะเริ่มมีร่องรอยบนใบหน้าแล้วนะคะ อันนี้คือแบบเป็นสเปรย์ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ตัวไวรัส แล้วก็ ละอองเกสรต้นสนนะคะ ฉีดสเปรย์บล็อกไว้เลย พาพี่ต้อมพี่ปามาร้านมือสอง กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ร้านที่ชอบกัน ขนมคริสต์มาสเหลือร้อยเยนนะคะ คือร้านนี้เขาก็ไม่ใช่ร้านจะแบบขายของมือสองอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นของที่แบบ ได้มาจากโรงงานต่างๆที่แบบขายไม่ออกนะคะ ก็เลยมาขายถูกๆ อย่างเรื่องแบบคิมิสึโนะยาอิบะตอนนี้ก็คือแบบ พูดกันตรงๆว่าอาจจะไม่ค่อยดังเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็เลยแบบมีของเหลือเยอะ โรงงานก็เอามา ขายให้นะคะ เขาก็เลยมาขายราคาถูกได้ คือราคาแบบนี้นะคะ เราจะไม่มีทางเห็นที่ร้านทั่วไปค่ะ ผ้าแบบนี้เขาขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยนใช่ไหม จริงๆคือแบบแทบจะพันเยนนะ อย่างเช่นเซ็ตชุดนอนนะคะ เออ เซ็ตที่นอนเด็กสำหรับนอนกลางวันเนี่ย เนี่ย พันเก้าร้อยแปดสิบ เยนจริงๆต้องขายมันสักห้าพันเยนนะ
It's you and you only, so hard trying to show it. Give you my all, promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you.
นี่ซื้ออันนี้นะคะ สามสิบสาม เยนค่ะ คือมันดูน่ารักดี และถูกมาก เดี๋ยวไปซัก ก็อย่างอันนี้นะคะ เป็นแบบที่เอาไปใส่ตรงเอวอะค่ะ เวลาทำ ทำครัวจะได้แบบ ยืนตรงๆไม่เจ็บ แล้วราคาขาย สามพันแปดร้อย เยน ขายไม่ออกนะคะ ก็มาขายที่นี่ สามร้อยสามสิบ เยนค่ะ คือใครจะซื้อเนี่ย สามพันแปดร้อย เยน <laughs> งง อย่างอันเนี้ยนะคะ ประมาณ สาม บาทค่ะ เป็นแบบ มันคืออะไร อ๋อ ที่พันคอแบบใหม่ อืม คือมันออกแนวขายไม่ออกอะค่ะ อันนี้ก็ที่วางยากันยุงนะคะ
Oh, and you go up when I go down.
You see clear when I go blind, and oh, I hope you always be around.
อันนี้มีแบบผัดกะเพราเจนะเนี่ย หมูโปรตีน เอ้ยไม่ใช่หมูโปรตีน หมูปลอม คือของที่เขาขายไม่ใช่เป็นของไม่ดีนะคะ เป็นของดีของใหม่ เพียงแต่ว่าเป็นของที่แบบอาจจะไม่นิยมแล้วก็มีเหลืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทางโรงงานก็จะส่งมาฝากขาย เนี่ยเต็นท์ยังดูใหม่เลยนะคะเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเยน ตัวนี้คือแบบถ้าลูกยังเล็กคือซื้อแน่นอนนะคะ ใส่ถ่านแล้วแบบกระดุกกระดิกได้
Waiting. You go
อุ๊ย เห็นอันนี้แล้วแบบคิดถึงสมัยก่อนนะคะ ที่แบบจะมีช่วงเป็นเด็กอะ เขาจะฮิตไฟดิสโก้กันนะคะ ต้องมี มีในห้องอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> นี่เรามา นี่เราพาพี่ต้นกับพี่ปลามาปราสาทในวันฝนตกมากนะคะ ฝนตกแรงมากด้วย ก็แบบคือตั้งแต่พี่ๆเขามายังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ มีแต่ทำงาน พอวันจะได้มาเที่ยวดันฝนตก ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ของปราสาท Inuyama วันที่แบบไม่มีคน
Now it's up to you. I'm waiting now. It's up to you. Yeah. Now it's up to you. Oh, I'm waiting.
คือจะมาวันอื่นก็ไม่ได้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้กลับแล้ว <laughs> เลยต้องมาวันนี้ นี่คือแบบรองเท้าเปียกมากเลยค่ะ ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบกันฝนมานะคะ ศาลเจ้าในวันฝนตกนะคะ คนก็จะน้อยๆ แล้วก็ดูขลังๆหน่อย
I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, you go up when I go down. You see clear when I go blind. And
ปกติมาไม่เคยเห็นน้ำไหลลงมานะคะเนี่ย เพิ่งเคยมาตอนฝนตกครั้งแรก ปัญหาคือรองเท้าคู่นี้กันฝนไม่ได้อย่างแรงนะคะเนี่ย แล้วแบบเวลาเข้าปราสาทมันต้องถอดรองเท้าค่ะ แล้วไงคะเนี่ย ถุงเท้าเราเปียก <laughs> ผู้ใหญ่ตั๋วคนละห้าร้อยห้าสิบเยนนะคะ ค่าเข้า ปกติถ้าแบบมาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะ คนจะเยอะมาก แล้วก็เนี่ยค่ะ ต่อคิว อันนี้คือเสาร์ที่เขาให้ต่อคิวนะคะ แต่พอเรามาวันฝนตกปุ๊บ วันธรรมดาด้วย ไม่มีคนค่ะ เข้าได้เลย ทีนี้ต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วถือใส่ถุงขึ้นไปค่ะ แล้วแบบ ถุงเท้าเปียก เจอกับความชันของบันไดนะคะ ในถุงเท้าที่เปียกๆ
ไม่ใช่ครับ นี่ตั้งแต่สมัยแม่การะเกด มาเที่ยวญี่ปุ่น
ตรงนี้นะคะ เป็นที่แบบทิ้งหินลงไปนะคะ ไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ ขึ้นค่ะ ขึ้น ขึ้นบันไดแบบ บันไดแบบ โอ้ย ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะคะ อ้าว เดินไปฝั่งนู้นไม่ได้นะคะ เปียก <laughs> คือเท้าเปล่าเขาเลยไม่ให้เดินไปนะคะ
Up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to you.
โอ้ยตอนลงนะคะ ยากกว่าตอนขึ้น นี่ก็แบบแอบกลัวลื่นนะคะเนี่ย
When I go down, you see clear. When I go blind, when I fall hard, you turn me around. And oh, I hope you always be around. The show is over now. You finally know it's you and you only. So hard.
เรามาแวะซื้อแอปเปิลที่ป๊าป๋าชอบก่อนนะคะ ร้านโปรด ไม่ได้มานานมาก เอาวันนี้เร็วกลับมาเร็วเหรอลูก เสื้อไปตากก่อนเลยลูก คะ
体育の上着の、あ、昨日のことさ、あのさ、体育着替えるときさ、このポケットの中に宝石が。
อ๋อหนูเอาที่ไปเล่นมาเอาไปโรงเรียนด้วยเหรอลืมใส่ไว้ในกระเป๋าใช่ไหม อื
今日、今日は、
มอืม
あの、この淡いズボンの中にごおくえん入ってる。
อืมอ๋อลืมตัวเอาหินไปด้วย
ごおくえん。
อืม
金金って石じゃない。
หินอิชิไงก็มันเป็นอิชิไม่ใช่เหรอโฮเซกิอัญมณีเหรออืม
あの、お金のことだよ。
อืม
好きな人がいるのに、あの、ダメって言われた。
ใคร
うん。
เซนเซนะ
うん。
เซนเซบอกว่า ไม่ให้วาดแบบน่ากลัวเนี่ยนะ
うん。
เฮ้ยได้ไงอ่ะไม่ได้
あのね、昔、あの、一番最初の時はね、あの、一緒に書いたの。
อืม
友達と。
อืม
でもね、なんか先生がダメって言われた。
อ๋อหนูเคยวาดกับเพื่อนแล้วเซนเซมาบอกเหรอ
うん。
ไม่ไม่เป็นไรลูกวาดได้วาดแบบที่เป็นตัวเราชอบวาดแบบไหนก็ได้จะน่ากลัวไส้ทะลักอะไรก็ได้วาดไปเลย เออก็ในว่ามันเป็นแบบที่เราเป็นสไตล์ของเราอ่ะเราจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปวาดแบบน่ารักอะไรเหมือนคนอื่นเขาเราก็วาดแบบที่เราชอบวาด อืม แล้วดูค่ะเมื่อกี้ที่เราไปปราสาทมาฝนตกอย่างหนักนะ พอมาถึงบ้านนะฝนหยุดแล้วตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้คืออะไรฝนตกรองเท้าถุงเท้าเปียกหมดเสื้อก็เปียก กลับบ้านมาทำงานกันต่อนะคะพรุ่งนี้ส่งของเดี๋ยวรีบแพ็คของก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ กินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตอมกับพี่ปาจะกลับแล้วไปกินอาหารญี่ปุ่นก่อน
I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you.
ร้านที่ลิคุอยากกินมาตลอดนะคะฮามาซูชิค่ะ เพราะหลังๆไม่ค่อยได้มาเลยนะ
何これ
เอาติดใจแล้ว
เหรอนี่นะก็อยากทำเหรอคะรอสักครู่นะคะ
何ふわーって何どういうこと？
ให้ให้ป้าปาทำให้ลิคุก่อนนะคะ
ป่าจะรีด
อ่า
รีดเลือดออกไป
อ่า
รีดเลือดออกไปอุ้ยดูมือดิเอาเอาดูดิ เฮ้ย
อืม
ไหนเอามือข้างนั้นมาดูดิ เอาข้างนู้นไม่เป็น
อันนี้นะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ อ๋อ
นี่นะไม่พูด
อ่ะ
Waiting for answers. Now it's up to you.
レオが
Now it's up to You
สิบอันหรือยังสิบอันหรือยัง
เลโอเขาสั่งมากินด้วยความรวดเร็วนะคะ ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยหมดแล้ว
You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around.
ของกำ มาเด็กแม่คนละสัก
And oh, I hope you always be around. The show is over now. You finally know it's you and you only. So hard trying to show it. Give you my all. I promise I'll be good. Waiting for answers.
ก็ยังไม่สวยนะ
Now it's up to you.
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you.